สวัสดีครับ FC แล้วก็ชาวเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้เอามาให้ดูกันนะครับ oppo a53 สำหรับหลายๆท่านที่ลืมรหัสหน้าจอ ให้ทำการปิดเครื่องไปนะครับ วิธีการแก้ ลืมรหัสหน้าจอ เราก็มาทำการ Wipe Data โดยการกดปุ่ม ให้เครื่องปิดไปก่อนนะครับ พอเครื่องปิดสนิทแล้ว คราวนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ มันจะมีปุ่มปิดเปิดแล้วก็ปุ่มลดเสียงนะ เรากดพร้อมกันไว้ให้มันเครื่องเปิดขึ้นมา แล้วก็ปล่อยมือที่ปุ่มปิดเปิด รอสักพักหนึ่งนะครับ ให้มันขึ้นมาเป็นหน้า ภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาจีนที่เรียงกันก่อนนะ รอสักครู่ พอขึ้นมาอย่างนี้แล้วคราวนี้นะครับ ก็มาทำการคลิกเข้าไปที่ภาษาอังกฤษนะครับ เลือกไปที่ตัว แถบนี้ครับ แล้วมันก็จะให้เราใส่รหัส รหัสอยู่ข้างบนนี่ครับ เนี่ยจะมีรหัสให้ เสร็จแล้วเราก็เอารหัสตัวนี้มาใส่ มันก็จะทำการ รีเซ็ตเครื่องนะครับ นี่คือการรีเซ็ตเครื่องไปแล้ว คราวนี้รหัสหน้าจอของเราก็จะหลุดไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ พอมัน รีเซ็ตเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างก็จะหายไปหมดนะครับจากตัวเครื่อง แต่มันก็ยังเหลือติด Gmail อยู่นะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนที่เปิด โหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไว้ แล้วก็ USB ดีบัก โหมด OEM ไว้ก็จะไม่ติด นะครับ ถ้าเครื่องไหนไม่ได้เปิดก็จะติดเมล ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเครื่องนี้จะติด Gmail ไหมนะครับ ถ้าติดก็ต้องมาปลดเมลอีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือ oppo a53 นะครับ ตัวใหม่ๆหน่อย ใช้เวลาในการบูตเครื่องนานพอสมควรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะตัดวิดีโอไปให้สั้นลงแล้วกันนะครับ ในตอนที่มัน activate เครื่อง หรือล้างข้อมูลจากเครื่องอยู่นะครับ อันนี้บางทีหลายๆท่านดูวิดีโอแล้วเห็นมันภาพมันตัดไปเร็วนะครับ แต่จริงๆแล้ว ก็ใช้เวลาสักพักเหมือนกัน เพราะว่าข้อมูลในตัวเครื่องมันจะเยอะนะครับ สำหรับหลายๆท่านที่ทำตาม ก็ ผ่านได้แน่นอนนะครับ เรื่องรหัสหน้าจอ แต่ถ้าเครื่องไหนติดเมลก็ ใช้วิธีปลดอีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูกันสำหรับเครื่องนี้ลุ้นว่าจะติด Gmail ไหม ก็ถัดไปตามปกตินะครับ ก็เลือกภาษาผมเลือกเป็นภาษาไทยตามถนัดนะครับ ภาษาของเราที่ถนัดเลย เลือกภาษาไทยเลือกภูมิภาคเป็นไทย นะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ เลือก ตอนนี้เปิดเครื่องใหม่ขึ้นระบบจะรู้สึกว่าจะช้าหน่อยนิดหนึ่งนะครับ ถัดไปไอ้ตัวนี้ติ๊กถูกถัดไป มาดูสิครับถ้าตรงไหนให้เชื่อมต่อ Wi-Fi สรุปว่าเครื่องนั้นติดเมลนะครับเครื่องนี้ให้ข้ามได้นะครับ ข้าม Wi-Fi ได้ข้ามซิมได้ ลุ้นติ๊กไปไม่ยอมไป ก็จะช้าหน่อยนิดหนึ่ง โอเค ไปแล้ว อ้าว ดีดไปแล้วนี่ก็คือข้ามไปเลยนะครับตัวนี้ไม่ติด Gmail นะครับถ้าตัวไหนติด Gmail เราก็ต้องไปปลด Gmail อีกรอบหนึ่ง อันนี้ก็คือการปลดล็อกหน้าจอของ OPPO นะครับอันนี้เป็นรุ่น OPPO a53 นะครับตัว 5G ใหม่ๆหน่อยโอเคครับมาฝากกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็คงเอาไว้แค่นี้เพราะว่า ไม่ติดเมลแล้วไม่ได้ทำงานต่อนะครับก็ส่งงานลูกค้าได้ตามปกติ นะครับตัวนี้ข้ามไป โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวิดีโอนี้ที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ